จุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์
เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี
สู่วิถีแห่งนวัตกรรม สวัสดีค่ะ พวกเราทีมไซโชจากโรงเรียนแม่หลิ่งขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการของคนที่มีใจรักในการทำอาหาร และมีความรอบรู้ในด้านวิทยาศาสตร์ MasterChef Science Thailand สวัสดีค่ะดิฉันแอนโทเนียโอฮิวจากร้านโรตีมัตตบะ Kru lin ค่ะ ดิฉันอิงฟ้ามาฮะเป็นนักศึกษาชั้นปีที่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
2 จากมหาลัยดังแห่งหนึ่งติดอยู่ริมทะเลอ่าวไทยค่ะ
และดิฉันน้องเต้าหู้มาร่าแม่ค้าขายผลไม้จากตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปัตตานีตลาดรุสมีเลค่ะ
สำหรับภารกิจแรกของพวกเราในวันนี้อยู่ใน Mystery Box เป็นที่เรียบร้อยแล้ว Mystery Box คืออะไรเหรอ Mystery Box คือกล่องปริศนาที่กำหนดภารกิจของเราอย่างไรล่ะ อ๋อ กล่องปริศนานั่นเอง งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้พวกเราทำในกล่องปริศนาใบนี้ ภารกิจแรกมีชื่อว่าจับควันให้อยู่ในฟอง จับควันให้อยู่ในฟอง งั้นเรามาเริ่มกันเลย เริ่มเลยจ้า ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำแข็งให้ลงไปในภาชนะ
หืม ไม่รู้จะหาไมค์จากไหนแล้ว ฮะ
เรามาดูกันนะคะว่าภารกิจนี้จะสำเร็จหรือไม่
ไม่ต้องเปิด ไอ้อันนั้นมานั่งนี่ได้เลยเสร็จแล้วจ้ะไม่เป็นไรเออ จ้ะถอดได้เลยจ้ะจ้ะเพลงมันไม่มา
สังเกตดูดีๆนะคะทุกคน
ตั้งใจดูดีๆนะคะทุกคน
ใส่เยอะๆเลยนักเรียน
มันจะสำเร็จไหมนะ ขั้นตอนที่สามนะคะเราก็จะเอาผ้ามาชุบน้ำยาล้างจาน
ร้านเนี้ยหันมาทำไอ้นั่นกับ ไอ้นั่นด้วย จะทำได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยพูดมาด้วยอย่านิ่งเฉยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจุ่มจริงๆจุ่มจริงๆมันยังไม่เปียกลูก
สังเกตดูดีๆนะคะทุกคน โอ้จุ่มจริงๆ บอกแล้ว
ฮะเปียกแล้วอ่ะโอเคโอเค เห็นมันไม่มีฟอง อันนั้นวางข้างล่างก่อนไอ้งวงอ่ะวางข้างล่างก่อน อ่าโอเคได้แล้วหนึ่งอ่ะ ตรงนี้อย่างเงี้ยมันต้องพูดด้วยนะคะ
เพลงต้องเปิดใช่ไหม
ใช่ต้องมีเพลงตรงนี้ต้องมีเพลง ความตื่นเต้น
จะสำเร็จไหมนะ
ว้าวได้แล้วค่ะว้าวได้แล้วค่ะถ้าอย่างเงี้ยคือว้าวได้แล้วค่ะเดี๋ยว
ว้าว ไม่น่าเชื่อว่าเราจะสามารถจับควันให้อยู่ในฟองได้ และนอกจากนี้ เรายังสามารถ
รันเนียหันมาคุยดูอย่าทำหน้าตกหันมาทางคนดู
และนอกจากนี้เราสามารถจับควันที่อยู่ในฟองให้อยู่ในมือได้ จริงเหรอคะ ทำยังไงล่ะ
นั่นสิทำยังไงพูดมาเลย รันเนียพูดสิ ตื่นเต้นหน่อยค่ะ ตื่นเต้นหน่อยค่ะ แล้วก็เดินไปนะ ไปทำเลย ไปทำไง ไปทำข้างหลังอ่ะ ไปทำข้างหลัง ก็เนี่ย ก็ไปทำเลยไงตรงเนี้ย เอาออกมาทำเลยค่ะ ทดลองเลย ไม่ อันนี้เสริมเมื่อกี้เองไง เสริมใหม่ แล้วถามเลยทำยังไงคะ คุยกัน เปิดฝาก่อน พูดเลยว่าเราเปิดฝาก่อน แล้ว โอเค ช่วยกันเปิดฝาค่ะ แล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งแห้งลงไปค่ะ ไม่ ถ้าเธอ
และเราก็จะใส่น้ำแข็ง
ปิดปลอมๆพอไงนะ
บอกแล้วให้ทุบตั้งแต่เมื่อกี้ ใส่ไปค่ะ ใส่เลย เยอะๆเลย ให้ควันเยอะๆ โอเค แล้วยังไงต่อคะ พูดค่ะ ถามร้านเนี้ย ร้านเนี้ยพูดด้วย แล้วยังไงต่อ เนี่ย โอ้โห มีควันออกทางนี้ด้วย
และเราก็จะเอาไปจุ่มกับน้ำยาล้างจานนะคะ
ร้านเนี้ยพูด ร้านเนี้ยพูด พูดทำไม มันจะสำเร็จไหม
เอากะละมังจุ่มไปเลย
โอ้ย สำเร็จไหมนะ ตื่นเต้นหน่อย
สำเร็จไหมนะ
ยกกะละมังขึ้นมา
อย่างนี้ทีมันต้องกระดีกระดีกระดี
Aslin mutoh สองรอบเลยกี้ Stop dulu. Stop, stop dulu. Gi buat air tambah. Gi buat.